ดีแต่พูดไม่ลงมือทำก็เท่านั้น สวัสดีค่ะทักทายช่วงเย็นของวันนี้นะคะวันนี้วันเสาร์ยี่สิบเก้ามีนาคมหกบาทเจอกันประมาณบ่ายสามโมงค่ะเจอกันเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะลงคลิปไปแล้วสองคลิปแรกไม่แน่ใจว่าพี่ๆได้รับชมรับฟังกันหรือยังนะคะต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ทำคลิปทำช่องมานะแนวทางของแอดมิสบอลงวดนี้คนดูน้อยมากจริงๆนะไม่แน่ใจเพราะว่าลงคลิปไปเมื่อวานเกิดเหตุสถานการณ์แผ่นดินไหวหรือไม่อย่างไรเนาะยอดวิวไม่ถึง สองหมื่น วิวนะหมื่นกว่าๆนะคะแอบตกใจเล็กน้อยอยู่เหมือนกันนะคะยังไงก็ตามฝากเข้าไปติดตามรับชมคลิปแล้วก็กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยละกันเนาะคลิปไหนยอดดูเยอะแอดมินก็รู้สึกว่ามีแรงเนาะมีแรงที่จะทำงานต่อนะคะนำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะในคลิปนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางที่ทิ้งท้ายไว้นะคะเวลาไม่พอในปีที่แล้วนะแม่นมากขั้นเทพนั่นเองค่ะท่านผู้ชมสำหรับผลงานเก่าสิบหกมีนาคมก็อย่างที่เรียนแจ้งไปนะคะว่าให้เด่นหกมาที่สำคัญคือสองตัวนี้แหละนะคะที่ทำออกมาได้ที่เลขหกสามแล้วก็เข้ารอบเพราะว่าผลบนห้า หก สามล่างสาม สองเนาะต้องแจ้งแบบนี้นะว่าแนวทางเนี่ยบางรอบที่เข้านะคะก็ไปบนเหมือนรอบที่แล้วเนาะบางรอบก็ลงล่างนะเพราะฉะนั้นนะมีโอกาสไปได้ทั้งบนล่างและตัวกลับที่เขียนมาให้ด้วยนะคะสำหรับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของแท้แน่นอนไม่มีแท้กว่านี้แล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของแม่นมากขั้นเทพค่ะรอบนี้ให้เลขเด่นเน้นหนึ่งมานะคะท่านผู้ชมและสองตัวค่ะมีทั้งหมดห้าชุดนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดนั่นเองค่ะรอบที่แล้วเด่นหกเนี่ยไม่ตีลังกานะหกคือหกชัดเจนนะคะรอบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเด่นหนึ่งมีใครที่ให้ข้อมูลมาแล้วบ้างและให้เด่นหนึ่งมายกตัวอย่างบางแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับเด่นหนึ่งที่นำเสนอไปคลิปที่แล้วก็คือแอดนุ่นค่ะรอบนี้เด่นหนึ่งซึ่งสองตัวนะคะวางมาที่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าชนแม่นมากขั้นเทพอยู่สองชุดด้วยกันค่ะคือหนึ่งห้าและหนึ่งหกนั่นเองค่ะสำหรับอีกคนนะคะที่ฟาดมาสำหรับหนึ่งก็คือแอดนาค่ะเด่นบนหนึ่งกับสองตัวฟาดคือหนึ่งนะคะชนแม่นมากขั้นเทพในรอบนี้แล้วก็ที่นำเสนอไปตั้งแต่ อี พี ที่สองถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะ อี พี ที่สองหรือสามแนวทางของเลขเด่นของน้ำหมูค่ะมีโอกาสไปได้ทั้งบนล่างแต่สถิติส่วนใหญ่มาบนนะคะรอบหนึ่งเมษาให้เด่นหนึ่งกับศูนย์ชนเด่นหนึ่งของแม่นมากขั้นเทพด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็มาดูชุดสองตัวกันบ้างนะคะสำหรับหนึ่งศูนย์ก่อนละกันค่ะต้องบอกว่าชนกับสี่คู่มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยนะหนึ่งในนั้นมีคู่หนึ่งศูนย์ด้วยนะคะและต่อที่ตัวเบิ้ลค่ะเป็นแค่เบิ้ลตัวเดียวที่ให้มาคือหนึ่งหนึ่งชนกับแนวทางสูตรเลขผีบอกของแอดยืนค่ะรอบนี้สังเกตนะคะว่าให้ระวังกันเบิ้ลมาที่หนึ่งหนึ่งด้วยนะคะ ในส่วนของหนึ่งห้าค่ะชนค่อนข้างหลายแนวทางนะอย่างเช่นเลขหม้อตั้งแต่ต้นงวดเลยของแม่กายเนาะเลขหม้อนะคะมีหนึ่งห้านะคะเซียนลุนค่ะชนหลายชุดเหมือนกันนะชนแม่นมากขั้นเทพที่หนึ่งห้านะคะเซียนลุนให้ห้าหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งมาค่ะเงินเทวดาค่ะให้มาที่หนึ่งห้าเจนุกบารมีมหาเฮงก็ให้มาที่ใบเขียวห้าหนึ่งด้วยนะคะรวมถึงใบตรวจคำชะโนดรูปหางพญานาคที่เข้ารอบที่แล้วรอบนี้ให้เด่นห้า สองตัววางมาที่ห้าหนึ่งนะคะในส่วนของหนึ่งหกก็หลายคนนะอย่างเช่นนะคะแนวทางของแม่น้ำหนึ่งค่ะให้มาที่หนึ่งหกนะคะแนวทางสรุปล่างของแอดวุฒตัวเน้นดอกจันค่ะให้มาที่หกหนึ่งนะรวมถึงแอดมิสบอลถ้าพูดแล้วหกนะคะให้มาชอบมาเก้า เก้าให้มาชอบมาหกรอบนี้เด่นเก้าค่ะแอดมิสบอลให้มาที่หนึ่งเก้านะคะก็ถือว่ามาชนตัวตีลังกาของหนึ่งหกแม่นมากขั้นเทพนะคะสำหรับตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งแปดค่ะชนกับแนวทางของแอดมิสบอลนะคะให้มาที่นะคะหนึ่งแปดด้วยเช่นเดียวกันค่ะรวมถึงวันสำคัญต่างๆในเดือนเมษายนอย่างเช่นวันสถาปนาเมืองโคราชค่ะตรงกับวันที่สิบแปดมีนาคมปีสองพันสิบเอ็ดนะคะนอกจากหนึ่งแปดจะชนแล้วเลขพศสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี้ยค่ะหนึ่งหนึ่งยังไปชนด้วยนะกับเลขเบิ้ลของแม่นมากขั้นเทพนะคะเสือตกถังพลังเงินดีค่ะสองตัวนะคะให้มาที่แปดหนึ่ง สามตัวเก้าแปดหนึ่งค่ะคุณดุยพรันเข้ามาสองรอบซ้อนแล้วนะคะตามภาพเลยเนาะรอบนี้ค่ะคุณดุยให้มามีแปดหนึ่งด้วยและสุดท้ายก็คือทิศท่าตะโกค่ะเลขเด่นแปดวางมาที่แปดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าแม่นมากขั้นเทพเข้าต่อก็ถือว่ามีลุ้นหลายคู่หลายชุดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าชนเด็ดๆหลายแนวทางนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะเพราะว่าเข้ารอบที่แล้วรอบนี้จะผ่านต่อหรือไม่นะคะมาต่อกันที่แนวทางต่อไปค่ะเลขพระธุดงค์วัดป่านะคะเมื่อสักครู่ก็มีพี่ๆคอมเมนต์มาให้บอกว่าตามต่อเลยนะเลขพระธุดงค์วัดป่าถึงแม้ว่ารอบที่ผ่านมาสิบหกมีนาคมจะไม่ผ่านนะคะเนื่องจากว่าให้เด่นหนึ่งมาค่ะวางมาที่นะคะสามหนึ่ง หกหนึ่งและเจ็ดหนึ่งค่ะเพราะว่าผลบนห้าหกสามนะคะล่างสามสองนั่นเองค่ะไม่ผ่านนะคะรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้จะค่อนข้างหลุดบ่อยเหมือนกันนะแนวทางนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามตามต่อในงวดวันที่หนึ่งเมษายนค่ะรอบนี้เด่นเน้นเก้านะคะเหมือนกับหลายแนวทางที่ให้เก้ามาเลยอย่างเช่นอาจารย์นอตตี้เนาะหรือว่ามิสเตอร์บอลก็ให้เก้ามาด้วยเหมือนกันค่ะเก้าศูนย์ห้าไม่เกินความคาดหมายเลขที่ดังทั้งประเทศนะคะท่านผู้ชมเก้าศูนย์ห้าตัดเล่นมีศูนย์ห้าค่ะเก้าห้าและเก้าศูนย์ชอบก็จัดขัดก็ผ่านและกันต้องไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าเลขนี้พูดมาบ่อยแทบจะทุกคลิปเลยเป็นเลขมงคลนะคะรหัสโปรเจียมเก้าศูนย์ห้านะคะในองค์สมเด็จพระเทพนะคะซึ่งพระองค์ก็มีวันพระราชสมภพในวันที่สองเมษายนปีพุทธศักราชสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด หกสิบเก้า ย่าง เจ็ดสิบ พรรษานะคะมาต่อที่แนวทางแอดลูกชินราชกันบ้างนะคะสำหรับผลงานเก่าๆถือว่าค่อนข้างดีและน่าสนใจมากๆเลยค่ะส่วนงวดที่ผ่านมานะคะสิบหกมีนาคมค่ะให้เด่นสามมานะคะน่าเสียดายที่กลับหัวตีลังกานิดนึงนะให้สามเก้านะคะผลบนหกสามนั่นเองค่ะแต่อย่างน้อยเลขเด่นก็ถือว่ายังคงผ่านนะเพราะว่าให้เด่นสามมานั่นเองเนาะสำหรับรอบใหม่หนึ่งเมษายนรอบนี้ให้เด่นห้ามานะคะท่านผู้ชมสามตัวชุดเดียวก็คือหกสองห้าตัดเล่นมีหกห้า ห้าสองและหกสองนะคะเลขเด่นเน้นห้าในรอบนี้นะคะลองพิจารณาดูเด้อท่านใดที่แบบว่าเออถามมาในคอมเมนต์ลูกชินราชหน่อยนะจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณเจ้าของข้อมูลแหล่งที่มาข้อมูลด้วยนะคะสำหรับแนวทางต่อไปนะคะแนวทางของท่านไหนเอ่ยที่เตรียมข้อมูลมาเอาเป็นแนวทางของแอดเก้แล้วกันเนาะขอบคุณแหล่งที่มาข้อมูลของแอดชลดาด้วยนะคะและขอบคุณแอดเก้ด้วยนะก็หายไปนานไม่ค่อยได้นำเสนอก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะซึ่งรอบนี้นำมาฝากกันค่ะจะมีอยู่สองชุดด้วยกันนะคะชุดเลขเด่นบนนะคะเขาจะมีใบม่วงกับใบทองมาดูใบม่วงก่อนละกันนะสำหรับใบม่วงเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งนะคะสำหรับสถิติที่ผ่านมาหนึ่งมีนาคมค่ะรอบนั้นเข้าเก้านะคะเพราะว่าเลขเด่นบนให้เก้ากับศูนย์ผลบนแปด เก้า สี่ เก้ามาที่หลักสิบบนนั่นเองค่ะส่วนล่าสุดไม่ผ่านนะสิบหกมีนาคมให้เด่นเก้ากับศูนย์มาผลบนห้า หก สามก็หลุดนะอย่างที่บอกว่าเข้ารอบหลุดรอบนั่นเองค่ะใบม่วงเด่นบนแอดเก้หนึ่งเมษายนหกแปดค่ะให้เด่นมาที่ห้าและแปดบนไม่ปักหลักไปได้ทั้งร้อยสิบและก็หน่วยนั่นเองนะคะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ดูสถิตินะจะเห็นว่ามาสิบกับหน่วยบนค่อนข้างบ่อยกว่าร้อยนะคะเจ้าของข้อมูลก็บอกว่านะคะเล่นแต่อย่าให้ตัวเองและครอบครัวเดือดร้อนนะเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะและมาดูอีกใบหนึ่งนะโกนะคะใบพื้นสีทองนะคะผลงานรอบที่ผ่านมาผ่านนะคะเพราะว่าให้เด่นสามกับสี่นะคะสามมาที่หลักหน่วยบนห้า หก สามนั่นเองค่ะเป็นข้อมูลเด่นบนก็ย้ำให้แล้วเด้อสำหรับหนึ่งเมษายนค่ะเด่นแปดกับเก้าในรอบนี้นะคะขนมไทยอร่อยอร่อยผิดถูกขออภัยนะคะต้องบอกว่าแปดกับเก้าเนี่ยก็วางมาสวยงามนะเก้าเนี่ยรู้สึกว่าจะชนหลายสำนักแล้วที่อ่านไปนะคะลองพิจารณาดูนะคะอ่ะไปต่อกันที่แนวทางต่อไปเป็นการสรุปของนะคะอาจารย์คมเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงท้ายๆงวดแล้วเนาะหลายแนวทางก็เริ่มปล่อยในชุดสรุปมาแล้วซึ่งต้องบอกว่ารอบที่แล้วค่ะอาจารย์คมสรุปมาให้แบบนี้นะผู้ชมสรุปสองตัวล่างอ่ะสองตัวบนล่างคือมีโอกาสไปได้ทั้งบนล่างเนาะถึงแม้จะไม่เข้าตัวเน้นนะคะแต่ก็เข้าตัวที่เขาบอกว่ากลับหัวหกสามนี่แหละนะคะมาบนที่ ห้าหกสาม นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเอาจริงๆนะหกสามกับหกห้าเนี่ยแบบว่าหมุนสามตัวเอาแบบเล่นสามตัวจริงๆมีทั้งห้ามีทั้งหกมีทั้งสามเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมสำหรับในรอบใหม่นะคะสรุปให้แบบนี้สองตัวบนล่างค่ะหนึ่งเมษาตัวเน้นนะคะคือสามแปด สามเก้า ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งระวังกลับหัวรอบที่แล้วก็เข้าชุดระวังกลับหัวนี่แหละนะห้าหก สามหกและเก้าหนึ่งในรอบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วชุดห้าเก้าเขาก็ระวังห้าหกมาแล้วชุดสามเก้าก็ระวังสามหกให้แล้วชุดหกหนึ่งก็ระวังเก้าหนึ่งให้แล้วอันนี้คือครอบคลุมนะคะระวังกันให้เรียบร้อยแล้วนะขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับอาจารย์คมด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นชาโสมนะคะเกาหลีบอกเลยว่าจัดวันนี้นะคะจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นส่วนท่านใดที่สั่งไปก่อนโอนเงินไปแล้วส่งที่อยู่ไปแล้วก่อนโปรนะคะก็จะได้เป็น สินค้าที่ไม่ได้อยู่ในร่วมโปรนะเพราะฉะนั้นโปรนี่ก็คือจัดวันนี้นะถ้าซื้อเมื่อวานนะคะจะขอเงินคืนหรือว่าขอส่วนลดเนี่ยไม่ได้แล้วนะเพราะว่าช่วงโปรก็คือจัดในช่วงที่เป็นระหว่างโปรเท่านั้นนะคะบางท่านนะซื้อไปเมื่อวานแล้วราคาเต็มห้าร้อยเก้าสิบบอกว่าโอนเงินไปแล้วพี่ขอเงินคืนได้ไหมว่าอย่างนั้นเนาะไม่ได้นะนะเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะคะท่านผู้ชมโปรก็คือโปรก็คือซื้อในช่วงนะระหว่างที่เราจัดโปรเท่านั้นนะคะแล้วก็หมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมถ้าเกินสามสิบเอ็ดแล้วขอโปรก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นพี่ๆที่ลังเลซื้อไม่ซื้อดีหรือว่าอะไรอย่างไรนะก็ต้องรีบตัดสินใจกันนะคะและก่อนสินค้าจะหมดถ้าสินค้าหมดก่อนสามสิบเอ็ดมีนาคมก็คือปิดโปรนะคะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นชาโสมเกาหลีหนึ่งกล่องร้อยซองราคาปกติห้าร้อยเก้าสิบลดเหลือห้าร้อยห้าสิบห้าบาทค่าส่งสามสิบเก้าบาทไม่มีเก็บเงินปลายทางที่ อยู่จัดส่งจะใกล้ไกลเป็นเขตธุรกันดารเขตพื้นที่ห่างไกลเขตท่องเที่ยวก็ค่าส่งเท่าเดิมสามสิบเก้าบาทไม่ได้มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะเพราะว่าบางเขตบางพื้นที่ค่าส่งปาเข้าไปเป็นร้อยก็มีนะอย่างเช่นเกาะช้างเอ่ยนะคะหรือจังหวัดชลบุรีระยองภูเก็ตเนี่ยค่าส่งแพงมากๆเลยนะแต่ว่าเราก็ยังคง เก็บค่าส่งนะในเรทปกติที่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองส่วนเกินส่วนต่างเราก็ออกให้นะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆสนใจสินค้าไหนก็ทักสั่งกันเข้ามาได้ชาโสมบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายดื่มได้ทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานนักเรียนนักศึกษาบำรุงสมองบำรุงร่างกายหรือวัยผู้ใหญ่เกษียณอายุวัยชราก็ดื่มได้ดีมากๆเช่นเดียวกันฉีกซองเทใส่น้ำดื่มรับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ซองผสมน้ำอุ่นน้ำร้อนหรือน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้เป็นประจำทุกเช้าและเย็นเพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรงกระปี้กระเป๋านั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนช่องทางขึ้นให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ